น้ำยาล้างจานนะครับ ใส่ทุกอย่างรวมกันเลยนะครับ มีผงฟอง M70 แล้วก็สารกระจัดคราบนะครับสารกระจัดคราบ LA60 นะครับ LA60 นะครับ ถุงหนึ่ง นี่ก็จะได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ ลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่ผงฟอง ไม่ต้องอะไรไปกวนก่อนนะครับกวนหลังไม่ต้องเลยครับ นี่ครับแล้วก็ใส่สี ครับสี แล้วก็ใส่ กลิ่นนะครับกลิ่นมะนาวนะครับ กลิ่นมะนาว แล้วก็ใส่ผงฟอง อันนี้เป็นกันเสียนะครับ ใส่เข้าไป นั้นก็กวนนะครับ กวนเลยครับ กวนง่ายๆนะครับทำง่ายๆครับ นะครับ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับน้ำ10 ลิตรนะครับ ทั้งหมด15 ลิตรนะครับใส่เข้าไป13 10 ถึง 15 ลิตรได้ครับแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความข้นนะครับ ถ้า10 ลิตรก็ข้นหน่อยครับ ข้นนิดนึง ผมจะใส่แค่10 ลิตรนะครับ นี่ใส่ได้ถึง15 ลิตรนะครับ ได้17 ลิตรหรือ15 ลิตรแล้วแต่ ครับ กวนแค่นี้ครับ โอเคครับแค่นี้ครับเสร็จแล้วครับ กวนง่ายๆครับกับน้ำยาล้างจานสุดข้นนะครับนี่ข้นมากเลยครับข้น ข้นมากเลยครับ